ขาใหญ่ค่ะ แซ่บติดใจค่ะ ต้นฟันสิงโต แซ่บคักแซ่บแน่ท่านแซ่บบอกต่อครั้งแรกค่ะ พี่น้องจ๋าสาวเดือนฝากเพจใหม่เด้อจ้ะเด้อสาวเดือนลุยป่าหาเห็ดสาวเดือนเฮ็ดเพจแยกค่ะ บางคน เอฟ ซี เพิ่นก็บ่มักสาวเดือนกินเพราะว่าสาวเดือนกิน เช่นอย่างกินตับดิบเนื้อดิบนี่ เอฟ ซี สาวเดือนบ่กินเนื้อกินกินดิบก็มีค่ะแต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งเป็นกำลังใจแต่ว่าอยากแยกเนาะจังเป็นแต่เบิ่ง ฝากเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนพาทุกคนมากิน <laughs> ปนโอ้ยอ่อมกบพี่น้อง อ่อมกบค่ะใส่ใบฟันสิงโตค่ะโอ้ยขมอมลอมพี่น้อง แซ่บขอชิมแล้ว กับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ พูดใหม่กันข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ แจ่วปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วปลาร้าปลาร้า เนี่ยมันแซ่บเข้ากันไม่ได้จะเด้อป้าดวันนี้เป็น ปีนี้ไว้นี่ค่ะ <laughs> จะเป็นข่อยอยากอยากงามเนาะเป็นแล้วข่อยก็ได้ คนเฮาแม่นสิละจ้าแต่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่ง แต่งแล้วบ่งามกะ อืมสำนั่นครับอืม ขมอมลม เริ่มปักใส่ค่ะ กบ กบฝรั่งเศส ก็จะมีแต่ขา หัวก็หายอืม จับ ออมใส่บวบแล้ว จับครับ อืม มาไปไหน อืมขออภัยคุณบ่กินกบกับนี้แล้วค่ะเด้อ อืม ขาใหญ่ครับ อืมขาตัวนั้นมาเหงื่อหลายหลายค่ะ อืม เนาะ หนังท้อง แซ่บ เนื้อหลายดีค่ะ อืม แซ่บ ติดใจค่ะ ต้นฟันสิงโต แซ่บคักแซ่บแน่ท่าน แซ่บบอกต่อครั้งแรกค่ะ ปั้นสิคำเขานี่ คุยแก้วอืม อืม อืมครับ เนื้อลายสิ บางหมวดบนละง่ายเป็นเลยจังนะ อืม กบแช่แข็งค่ะ บักพริก โดด อืม อันชิงโต อืม รับรอง อืม เขาจนมือสั่น มันเป็นขลงแดงเลยเป็นมือสั่นหิวเขา มันแม่นแบบว่าจ้ะ บ่ได้หลายมือเลยเป็นน้อง กินบ่ได้ค่ะ คนถามเจ้าเดือนเขาบ่เห็นเจ้าเป็ก ข้อยกินยาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยาข่อยสิบ่มีประโยชน์ มันสิไปขับยาข่อย อืม ประดับประดอย สลัด ไปแซ่บ ผักข่อย ไปหาอยู่สวนมา จำน้ำกัน จำเป็นกำเข่าบานใช่ไหมจ๊ะ แซ่บบอกต่อ ออมฟันสิงโต ใส่กบไปเอ้ยสุดยอด อืม ขม ขมดีขนาด ก็มีวิธีออมให้เบิ่งเลยจ้ะ บวบ นี่เป็นบวบฝรั่ง นั่งกินในครัวฝนตกเนาะ อืม อ่อมกบ นี่แหละค่ะเมืองนอกเมืองนาหาผักใส่บ่ได้ทั้งเอาใบอันนี้จ้ะขม มันเป็นขมแซ่บเลยพี่น้อง แจ่วปลาแดกก่อน อืม ส่วนหูทุกคำแซ่บ กบสี่ขาใหญ่เติบเลยพี่น้อง ยิ้มตาหลุบ จำแดก อืม แล้วเติบอยู่จากผักด้วยข้างล่าง ออมผักหลายๆมันแซ่บ ใหญ่เติบแล้วจ้ะ กบ มันสิมีพุงให้เฮา ก็ไปลอกหนังออกให้เฮาซะละ หัวเขาบ่เอาไว้ มันเลยเป็นหัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องโตหัวแซ่บ เนื้ออร่อย เมนูเนี่ย ถีบก็บ่อยแล้วพี่น้อง แซ่บเนาะ อืม เขาไปกินโดดแล้วจากออมกบ หน้าบ้านมันก็ไปกิน หายากค่ะกบ ตามตลาดก็เจ้าค่ะว่า ว่าบ่มีค่ะ อึดตัวน้อยๆ นี่แรงบ่พี่น้อง คนตกบ่ตกหมดนะ เอาแต่เล็มตัว ตำแจ่ว อืม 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 ลืมบอกลืมกล่าว พี่น้องจ๋าสาวเดือนฝากเพจใหม่เด้อจ้ะเด้อสาวเดือนลุยป่าหาเห็ดสาวเดือนเฮ็ดเพจแยกค่ะ บางคน เอฟ ซี เพิ่นก็บ่มักสาวเดือนกินเพราะว่าสาวเดือนกิน เช่นอย่างกินตับดิบเนื้อดิบนี่ เอฟ ซี สาวเดือนบ่กินเนื้อกิน กินดิบก็มีค่ะแต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งเป็นกำลังใจแต่ว่าอยากแยกเนาะมันจังเป็นตาเบิ่ง ฝากเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้เห็ดอาจจะออกแล้วค่ะ แต่ว่าขึ้นเขายังบ่ได้ค่ะ หมอยังไม่ให้ออกกำลังกายค่ะพี่น้อง จักอาทิตย์ก่อนค่ะ อืมก่อนไปหาเห็ดอยู่ค่ะ ก็อยู่บ่ได้หรอกจ้ะ คนเคยเข้าป่าหาเห็ด <laughs> เป็นหยังก็สั่งมาเราเดินอยากให้มันเป็นแบบว่า คนละอย่างคนละประเภทเนาะ แต่เบิดช่วงหาเห็ดเฮ็ดหยังตาเดินก็สิพยายามถ่ายวิว พวกหิมะจังซี้เนาะ หาวิวสวยๆมาฝากใช่ไหมจ๊ะ เนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนี้ล่ะหรือจะชมคลิปเก่าๆเอาลงคลิปเก่าๆ คลิปสั้นไปเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็บ่อยากให้แยกจ้ะเพราะว่ามันจะได้แบบว่า หลายสีสันหลายแบบหลายอย่างเนาะ แต่ว่า ส่วนโตน่ะ อยากให้คนเขาเบิ่งแบบว่าเป็นประเภทไปเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็มักบางคนก็บ่มักค่ะ <laughs> เพราะว่าสาวเดือนกินโหดเด้อจ้ะกินตับกินหยังบางคนกินจั่งซั้น <laughs> เอฟ ซี ก็บ่มักค่ะหนีก็มีจ้ะ อู้เจ้าก็กินเป็นตาย้านแต่เจ้าก็ หาอยู่นะกินเป็นตากินแน่ว่า <laughs> เอฟ ซี บางคนเขาบ่มักเนาะ เจ้าก็มาติดตามข่อยอั่นคลิปคลิปเฮ็ดจ้ะ คนก็หนีไปเลยจ้ะ มันก็มีหลายช่องเฮ็ดเนาะจ้ะนะ เฮ็ดก็ได้ อันนี้แต่แบบ สาวเดือนเก็บเห็ด เอาละพี่น้องสาวเดือนขออนุญาต กินมันอิ่มบ่เบิดก็สิเอาไปใส่หม้อไว้กินมื้อแลงคือเก่าข่อย บ่เฮ็ดหลายรอบหลายอย่างเนาะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดแต่กับข้าวให้คุณสามีกับลูก แซ่บ แซ่บอยู่จ้ะ เหลือขาหนึ่ง ไปกินมื้อแลง แซ่บดีจ้ะขมอำลำ ปิดกล้องเขาก่อน มันสิบ่ออก เอาละพี่น้องจ๋ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากเพจใหม่นำแน่จ้าสาวเดือนลุยป่าหาเห็ด <laughs> ซื้อไปทางใดจ้าซื้อใหม่ก็สิเข้ากับ เข้ากับช่องเนาะค่ะเนาะเจ้าของก็มักหาเห็ดเก็บเห็ดมักตะหน่อยเลยค่ะเก็บเห็ดนี่แม่พาไปเก็บเห็ดละโงกตะหน่อยเลยแบบว่า เริ่มมักนะเลยเป็นแบบว่าความชอบเนาะค่ะเนาะบางคนก็เจ้าเขาบ่มักเด้อจ้ะเด้อเข้าป่าหาเห็ดจังซี่ มันลำบากเด้พี่น้องเมื่อย <laughs> ขึ้นเขาขึ้นดอยข่อยมีแต่ภูเขาเด้อค่ะบางประเทศเขาเจ้าบ่มีภูเขาคือประเทศสาวเดือนอยู่เด้อจ้ะ <laughs> ย่างง่ายแต่ประเทศสาวเดือนสิสั้นสิเลยเฮ็ดแฮ่งมักค่ะแบบสั้นๆแบบ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จ้ะ พบกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนสวัสดีค่ะ